ท่านครับไอ้ข่าวแมนยูที่แพ้เมื่อคืนท่านมีคนล้อผมนี่ถือว่าบาปไหมครับ
เรื่องบอลมาทางนี้
มีเด็กหง
นี่เรื่องบอลต้องทางนี้
อ๋อเขารู้ว่าเด็กหงเขารู้ว่าเด็กหง
เด็กของ
เด็กหงล้อครับท่านอย่างนี้บาปไหมครับผมแมนยูครับเขามาล้อครับ
จริงๆอย่าล้อนะฮะ
ครับ
แกงได้ก็แกงเลย
ผมเด็กหงชอบล้อครับท่าน
คิดว่ามีโด้แล้วจะรอดเหรอ
ไม่ใช่แค่คนร้อนนี่พระร้อนนะฮะ
ไม่ผม
คิดว่ามีโด้แล้วจะรอดเหรอ
นี
พระล้อ
่
ไหลด้วยไหลด้วย อ๋อ
เดี๋ยวคนก็โทรมากวนไปดูนี่ เอาเครื่องมันไลฟ์
ก็อยู่ใกล้ๆ
สภาพ
อ่ะ
อาจารย์ต้องมาอยู่
ได้พี่ก็จะ
นี่
มากราบพ่อมากราบพ่อ
นะฮะ
แต่เดี๋ยวนี้ยังไม่เจอพ่อเจอแต่ไส้เดือน ไส้เดือนมูลไส้เดือนปุ๋ยมูลไส้เดือนแล้วไผ่กิมซุง
นะก็
น้ำท่วมเป็นไหล
หลังจากที่เมื่อกี้นะฮะอัดรายการเสร็จนะฮะที่ Workpoint ก็มาต่อนะจริงๆพระอาจารย์สมปองท่านจะมาเลือกโซฟา
นะ ครับ
ที่วัดสวนแก้วโซฟามือสองความคิดดีมากเลยฮะไม่ซื้อของมือหนึ่งเพราะว่าอยาก
ไม่ไร้แข่งที่ของเราไร้แข่ง
จะอุดหนุน <laughs> อยากจะอุดหนุนวัดสวนแก้วนะฮะก็เลย
ใช่
ไหนๆก็มาแล้วดูว่ามาวัดสวนแก้วแต่ไม่คิดจะมากราบหลวงพ่อนะฮะ
2.2 โอ้ย
ก็เลยชวนพระอาจารย์สมปองว่ามาวัดสวนแก้วก็ต้องมากราบหลวงพ่อนิดนึงนี่พูดเอาดีเข้าตัว
ใช่ ใช่เอาชั่วใส่ลูก ไม่ได้ดิไม่ใช่ใส่พี่ทำไมเอาดีใส่ทุกคนเลย
เอาดีให้ทุกคนนะฮะ เนี่ยก็ให้ดูบรรยากาศนะฮะวั
เก็บสองเราอยู่ไหนไหน
ดสวนแก้วนะฮะตอนนี้กำลังนั่งรถเข้าไป พบพระเดชพระคุณนะฮะก็มากราบหน่อยแล้วก็ขอคำแนะนำฮะ
ครับ ไลฟ์คือคุณกำลังคิดอะไรอยู่ใช่ไหม
ก็มาถึงขนาดนี้แล้วก็ต้องอยากเจอแหละครับพระอาจารย์
มีอะไรใช่ไหม ครับ
นะฮะ ก็ไม่รู้ว่าพระเดชพระคุณจะมีอะไรจะฝากถึงเราบ้างนะหมายถึงว่า
ครับ
ในเรื่องที่ท่านอยากจะพูดบางทีมันอยากจะพูดส่วนตัวแต่ว่า
อ่า ฮะ
เวลาสื่อไปสัมภาษณ์ก็พูดไม่ได้อย่างเงี้ยก็วันนี้ก็อาจจะได้แง่คิดแบบลึกๆจากพระเดชพระคุณนะฮะที่ท่าน
อ๋อ มีไมค์มาไหมเนี่ย
จะได้ไม่ต้องดีกว่าให้จะคุยเป็นการภายใน
คุยกันภายใน
ขออนุญาต
เอาเป็นจะไม่ดูช่วยหน่อยในเฟซพระอาจารย์ไลฟ์
นี่นะฮะ ก็ อะไรนะฮะ
ตะดูช่วยนะฮะ
ถ้าเดินเองก็ไม่ไหวไหวไหมฮะถ้าเดินเข้ามาเอง
โอ้ไกลนะน่าจะไม่ต่ำกว่า 2-3 กิโลแล้วจะว่าเข้ามาเนี่ย โอ้
ออกกำลังเดี๋ยว
สภาพ
ขากลับลองเดินไหม
ขนาดถ่ายรายการเสร็จน้องยังต้องประคองพี่เลย
อันนั้นคืออะไรฮะอาจารย์สร้างภาพหรือว่าอะไรอ่ะที่เราประคองคือไม่ได้จริง
ไม่ตอบจริงๆวงการบันเทิงนะ จริงๆอะลงมาแล้ว
อ๋อลงมาแล้ว
เลยหลังๆเริ่มเหมือนทำคอนเทนต์เป็นเลยกระซิบใช่ไหม เดี๋ยวพี่ขึ้นใหม่เดี๋ยวประคองพี่เนาะ
อาจารย์อย่าไปบอกเขาสิ
เอาห้ามบอกเหรอ
อย่าบอกเขา
โอเคตัดออกตัดออก
คือไม่ไหวจริงๆดันออกได้
ตัดออกได้ไหมเนี่ย ตัดออกอะไรละไร เนี่ยโยมเขาก็รู้แหละ
ครับ
เขาบอกอ้อนอ้อนอ้อนน้องอ้อนน้องน่ารักน่ารักอยากให้อารมณ์พระภิกษุสามเณรเราทุกๆวัด
โอ้โห
แบบรักกันน่ะแต่ไม่ต้องขนาดที่ได้นะอันนี้เราเหมือนหยอกหยอก เหมือนหยอกหยอก
นี
โอ้วัดสวน่แก้วเนาะ
นะฮะ
อุ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ใช่
โอ้
รู้จังหวัดเลย
อันนี้ก็คือตั้งข้างในนะฮะ
ครับ
เป็นสวนธรรม ธรรมสวนธรรม
โอ้โห ต้องทำอะต้องทำ
นะก็นิดเดียวนะโยมนะก็ไลค์นิดเดียวเท่านั้นเองเพราะว่าเดี๋ยวจะมากราบเจ้าคุณอาจารย์ก็เลย
อ่า
อันไหนๆในช่วงที่นั่งรถเนี่ยก็สักนิดนึง
ครับมีคนเข้ามาได้ยังของเรา อุ้ย ของเขา29,000แล้ว
โอเคถึงแล้วนะฮะแค่นี้ฮะแค่นี้ฮะโอเค
ของเขาแป๊บเดียว เอาแค่นี้เลยเหรอ
แค่นี้พอฮะ